ลิซ่า เจนนี่ BLACKPINK กระทบไหล่ซุปตาร์ฮอลลีวูด พระเอกคนนี้โผล่แจม เป็นอีกหนึ่งช็อตที่ประวัติศาสตร์ของวงการบันเทิงต้องจารึกเอาไว้เลยก็ว่าได้ เพราะล่าสุด 16 มีนาคม วูดดี้ ฮาร์เรลสัน นักแสดงชื่อเสียงโด่งดังจากภาพยนตร์เรื่อง ซอมบี้แลนด์ เดอะเฟน เรดไลท์ ได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัวของตัวเอง ในภาพนี้ประกอบไปด้วยวูดดี้ ฮาร์เรลสัน และยังมีลิซ่า เจนนี่ BLACKPINK และพัคโบกอม พระเอกสุดฮอต และแทยังจากวงบิ๊กแบง และอีกหนึ่งคนทางด้านขวาคือ ดีน ฟิลิปส์ นักการเมืองคนดังของสหรัฐอเมริกาก็อยู่ร่วมเฟรมนี้ด้วยกัน